เออมาแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็ วันนี้มีของมารีวิวนะครับเป็นหน้ากากนะครับของ อ่าของ เพจเพจหนึ่งครับซึ่งสั่งมาสั่งมาลองเฉยๆนะครับ เป็นเพจ ผ้าบัฟใช่ปะ บัฟ ผ้าบัฟนะครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือของที่ได้มาครับ หรือเปล่า นี่เป็นอ่าจะอยู่ในซองนี้นะครับอันนี้เป็นลายวัดด็อกนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มาแกะให้ดูนะ นะครับ ก็เดี๋ยวมีอันนี้ติดมาด้วยนะครับนี่ก็แผ่นนี้ครับก็เป็นวิธีการใช้งานครับก็จะใช้แบบไหนนะครับแล้วแต่แล้วแต่คนเลยครับว่าแล้วแต่คนชอบเขาว่าจะทำอันนี้เป็นผ้านะครับนี่ลายวัดด็อกนะครับ ผ้าจะบางๆนะครับ ก็ ออกเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ ตรงนี้ ใช่วะใช่เนาะ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็แล้วแต่คุณครับกูได้แบบนี้ ก็ของคุณบิ๊กนะครับก็จะได้เป็นขีดอย่างนี้มาแล้วก็เป็น ทางร้านนะครับ ก็เป็นผ้าบางๆครับผ้ายืด เอ่อ บางหน่อยนะครับ ไม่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 ร้อนนะครับ โอเคครับผ้าดีนะลองใส่ดู โอ๊ย อะไรวะ ก็ เอาไว้เล่นใส่เล่นบีบีกันเลยพวกนี้ครับ ก็ ผ่านเลยเออ โอ้ยคุณเฮียนาผ่าน แล้วเขาอ้าวกูกินพักก๊อตตัวเอง โอเคครับก็นี้ครับถ้าใครสนใจนะครับก็ ถามถามพวกเราก่อนถามพวกเราก็ได้นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เพจเดี๋ยวทิ้งเพจ ร้านผ้าบ๊อบไปข้างล่างนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้การรีวิว หน้า ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับปัดทูใช่ไหม ครับ อืม แล้วก็สำหรับการรีวิวผ้า อ่าผ้าหน้ากากหน้ากากนะครับก็ขอจบเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า